สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเจ้า ROBOCOP หรือว่า FRR210 CHK1 210 แรงม้าครับ โอ้จัดจ้านทีเดียวครับนะสีน้ำเงินเข้ม ยังโสดพี่น้องยังโสด เป็นรถดำ 8.25 นะครับยาง ขอบ 16 แต่งซิ่งแต่งสวย ยังโสดยังซิ่งอยู่ยังหาคู่ครองไม่เจอครับ ROBOCOP FRR 210 โอ้โห สวยครับสวย นี่ผมเปิดประตูสองข้างให้ดู ถ้าใครต้องการหมวกก็เดี๋ยวจะใส่ให้ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 80 ครับนะ 80 หมื่น หรือว่า 800,000 นั่นเอง ถือว่าสวยครับสวย ทำได้สวยทีเดียวครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะ มุมข้างๆนี่ครับ 800,000 นะพูดง่ายๆครับแต่ว่าไม่ได้แคปนะครับ ไม่ได้แคปคัสซีนอกคัสซีก็ FRR นะครับ สวยครับสวย ไม่เก๊ครับ ใส่นาซาใส่ไฟข้างบน แล้วก็ ชุบ โครเมียมมาครับ นะ ดู รถเก่านอกนี่แต่งได้สวย อ้าว เจอช่างสีครับอ้าวเดี๋ยวพาดู นี่ครับ โอ้ ถือว่า ทำกระบะได้สวยครับ ดำก็โอเค ชัดซีสวยมากครับ เป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบของมันเร็วนะครับเป็นของมันเร็ว นะครับ นี่เครื่อง ดูภายในหน่อยสวยบอ สวยกิ๊กแล้วครับ นี่ เบาะ ดำแดง เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่ง ส่วนยางเป็นอย่างนี้ครับ ใช้ยางดิสโตน 6 น็อต เครื่องท้าย โอ้ เอ้ยเหยียบกระเบื้องพี่น้องหมุนเลยนี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ แล้วก็ชัสซีนอกเลย <laughs> วิดีโอคลิปนี้นี่เล่นคันเดียวเลยครับ โสดครับ 800,000 800,000 นะ 0879655827 ครับ อู่พอรวมช่างนะครับ 0879655827 โอเคครับ สอบผ่านพี่น้อง เข้าไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้ มีเงินสัก 300,000 ก็เข้าสัก 500,000 ได้อยู่ครับ โอ้ อากาศร้อนมากครับพี่น้องเอ้ย ตับจะแตกแล้ว อ่ะ นี่ครับ ดูอีกข้างหนึ่ง ยังไม่ได้ลงเงาครับ สวยดี นี่ครับ ประมาณนี้เก๋าญี่ปุ่น ระบบเบรกก็ นี่ครับ จิสฟี่ แบตยังไม่ใส่ครับ นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน สนใจก็อยู่ที่ พ.รวมช่างทางพาดนะครับ ทางพาด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 จบด้วย ROBOCOP FRR210 4HK1 4 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ 80 หมื่นครับ อ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ